เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผมขอพูดกรณีล่าสุดแล้วกัน ที่มีการตัดสินให้ใบแดงศศลักษณ์ครับในจังหวะนั้นในห้อง วี อาร์ เนี่ยซึ่งมีกล้องวงจรปิดได้จับภาพไปที่กรรมการ วี อาร์ ในห้องนั้นครับมีการทำท่าที่เหมือนจะดีใจหลังจากที่คุณศิวกรภูดมมีการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินโซเชียลก็ประทุอีกครั้งหนึ่ง
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand Thailand ครับกับผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์สัปดาห์นี้คงไม่มีเรื่องไหนที่จะฮอตไปกว่าการพูดถึง วี อาร์ ครับเพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะผมว่าน่าจะตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยทีเดียวหรือว่าตั้งแต่ที่ไทยลีกเนี่ยมีการใช้ วี อาร์ หรือว่า Video Assistant Referee ฮะเป็นวิดีโอที่ช่วยในการตัดสินแทบจะทุกสัปดาห์เนี่ยมีดราม่ามีเรื่องให้แฟนบอลได้พูดถึงกันเยอะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผมขอพูดถึงสองกรณีล่าสุดแล้วกันกรณีแรกเนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมพอสมควรครับนั่นก็คือจังหวะของศศลักษณ์ไหประโคนซึ่งถูกตัดสินโดยคุณศิวกรภูดมครับผู้ตัดสินในสนามซึ่งเป็นผู้ตัดสินระดับ ฟีฟ่า Elite ครับตัดสินให้ใบแดงกับศศลักษณ์ไหประโคนในเกมที่บุรีรัมย์เนี่ยบุกไปชนะชลบุรี เอฟ ซี สามประตูต่อสองเกมนี้สุดมันเลยครับบุรีรัมย์นำก่อนสามประตูต่อศูนย์ก่อนที่ชลบุรีครับจะมาได้ลูกจุดโทษแล้วก็เป็นใบแดงของศศลักษณ์เนี่ยแหละครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามแล้วก็ได้ลูกจุดโทษอีกลูกหนึ่งครับในช่วงครึ่งเวลาหลังไล่มาเป็นสองประตูต่อสามแต่ก็จบเกมโดยการพ่ายแพ้ต่อบุรีรัมย์ซึ่งเกมเนี่ยสนุกมากๆครับแล้วก็การตัดสินเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่อนข้างชัดเจนแต่สิ่งที่มีการพูดถึงกันมากครับในโลกโซเชียลก็คือจังหวะที่มีการตัดสินให้ใบแดงศศลักษณ์ครับในจังหวะนั้นในห้อง วี อาร์ เนี่ยซึ่งมีกล้องวงจรปิดได้จับภาพไปที่กรรมการ วี อาร์ ในห้องนั้นครับมีการทำท่าที่เหมือนจะดีใจหลังจากที่คุณศิวกรภูดมมีการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินเป็นจากใบเหลือง cancel ใบเหลืองไปเป็นให้ใบแดงศศลักษณ์โอ้โหโลกโซเชียลก็ประทุเลยฮะโดยเฉพาะฝั่งแฟนบอลแล้วก็ผู้บริหารของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มองว่าเป็นอากัปกิริยาที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันครับว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเพราะว่าทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินเองก็มีการเปิดเผยคลิปตัวเต็มครับราวๆประมาณสักสองนาทีออกมาเหตุการณ์ข้างในนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนครับส่วนอีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเราต้องมาพูดถึงกันแล้วฮะว่ามาตรฐานการตัดสินเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่นั่นก็คือเกมระหว่าง การท่าเรือครับที่เปิดบ้านเอาชนะประจวบเนี่ยห้าประตูต่อสองครับนักเตะคนหนึ่งฮะโดนใบแดงในเกมนั้นซึ่งเป็นนักเตะที่ลงสนามให้กับการท่าเรือในศึกฟุตบอลไทยลีกในบ้านของพวกเขาเนี่ยครั้งแรกครับแล้วก็ยิงสองแล้วก็แอสซิสต์อีกหนึ่งลูกฮะนั่นก็คือแฮมิลตันซัวเรสจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่กระโดดแย่งมงครับแต่แฮมิลตันเนี่ยมีการกางศอกไปสัมผัสกับกองหลังของทางประจวบนั่นก็คืออลิสซาริโฟวิชและกรรมการผู้ตัดสินก็ชักใบแดงไล่แฮมิลตันซัวเรสออกจากสนามครับซึ่งเคสวันนั้นเนี่ยหากไม่มีมาตรฐานการตัดสินในคู่อื่นเปรียบเทียบก็คงไม่ได้มีเรื่องดราม่าแต่อย่างใดแต่โซเชียลก็ประทุอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีการนำไปเปรียบเทียบกับเคสของโจนาธานโบลินกิฮะที่มีการกระโดดกลางศอกเสร็จแล้วก็ได้รับเพียงแค่ใบเหลืองในท่าทางที่คล้ายๆกันแต่โบลินกิเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความมีน้ำหนักของความตั้งใจมากกว่าด้วยซ้ำไปสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาหยิบยกมาพูดถึงเพราะว่าเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนบอลครับในการตัดสินในแต่ละสัปดาห์ซึ่งมันมีผลอะไรฮะมันมีผลทำให้ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือของฟุตบอลรีโว่ไทยลีกซึ่งเป็นฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศไทยมันน้อยลงครับในสายตาของแฟนบอลรวมถึงสายตาของคนที่ไม่ได้ดูบอลไทยเรามาเริ่มกันที่เคสแรกก่อนครับก่อนที่จะไปใส่ความเห็นผมขออธิบายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างจริงจังจากวิดีโอของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เปิดเผยออกมานะฮะโดยคลิปดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างเคลียร์นะฮะเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าเปาโค้ชศิวกรภูดมเนี่ยค่อนข้างแม่นยำในกฎกติกาแล้วก็มีการพูดกับกรรมการ วี อาร์ ผู้ตัดสิน วี อาร์ ค่อนข้างชัดเจนครับเคลียร์ในทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินให้จุดโทษไม่ว่าจะเป็นการตัดสินให้ใบแดงแต่สิ่งที่คนเนี่ยพูดถึงก็คือเหตุการณ์ที่มีการทำท่าเหมือนจะดีใจของผู้ตัดสิน วี อาร์ เนี่ยนะครับซึ่งพอไปดูคลิปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าผู้ตัดสิน วี อาร์ ท่านนั้นเขาดีใจที่การตัดสินที่มันเกิดจากการที่เขาเนี่ยท้วงติงไปที่ผู้ตัดสินเปาโค้ชศิวกรภูดมเนี่ยมันได้รับการแก้ไขให้ถูกต้องที่สุดทางผู้ตัดสิน วี อาร์ เนี่ยมีการปรบมือดีใจก็จริงแต่ว่าปรบมือดีใจหลังจากที่ทุกอย่างมันถูกตัดสินเรียบร้อยแล้วคือทางผู้ตัดสินในสนามอย่างเปาโค้ชเนี่ยก็รับฟังแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปรบมือแล้วก็เพื่อนเองก็อยู่ข้างๆฮะที่เป็นเพื่อนผู้ตัดสินด้วยกันที่อยู่ในห้อง วี อาร์ วันนั้นก็หันมายิ้มแล้วก็มีการแท็กมือกัน
เปลี่ยนเป็น goal line ขอดูจังหวะบอลห่างนะครับโอเคโอเคต่อครับพี่
โอเค ไปแล้ว แล้วกลับ
ไม่มีโอกาสโอเคพี่โอเคเราผมบล็อกโซผมกลับไป
แล้วกลับ
cancel ไปเดี๋ยวโอเคขอบคุณครับ
โอเค good job good job ครับผม
โอเคครับผมขอบมากพี่ขอบคุณครับครับผม
นั่นแหละ เยี่ยม
ซึ่งบรรยากาศหลังจากที่ได้ดูเสร็จนะฮะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผม ผมก็รู้สึกว่าโอเคมันค่อนข้างเคลียร์ ไม่ได้เป็นการโอ้โหสะใจที่เห็นศศลักษณ์โดนใบแดงได้จุดโทษ เพราะว่ามันเป็นการดีใจหลังจากที่สื่อสารกับทางผู้ตัดสินในสนามเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้แหละเพียงแต่ว่ากิริยานั้นมันอาจจะดูไม่เหมาะสมหรือเปล่า เพราะว่าลักษณะการดีใจ ทุกอย่างฮะมันเกิดขึ้นได้แต่ว่าการไปปรบมือการไปเนี่ยมันทำให้คนเข้าใจผิดไม่ใช่หมายถึงว่าทำไม่ได้แล้วมันผิดนะแต่มันอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดซึ่งจริงๆแล้วทุกอย่างมัน clearly ทุกคนชื่นชมอยู่แล้วฮะแต่ว่าอาจจะต้องยับยั้งชั่งใจในการแสดงกริยาที่เฮ้ยดีใจฉันฉันทำงานสำเร็จนิดนึงฮะไม่งั้นเนี่ยผู้คนก็จะมองไปในมุมว่าเฮ้ยทำไมมันถึงดีใจดีใจเพราะเชียร์ทีมนั้นหรือเปล่าดีใจเพราะมีเรื่องนอกสนามหรือเปล่ามันอาจจะทำให้คนคิดไปได้ครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความคิดของคนร้อยพ่อพันแม่ได้ซึ่งสิ่งนี้ครับทางผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ท่านนั้นเองก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้หลังจากได้รับการตักเตือนก็เข้าไปชี้แจงกับทางฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีเรื่องนอกสนามหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีแต่อย่างใดแล้วก็มีการชมคลิปดังกล่าวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการโอ้ให้โทษอะไรมากมายเพราะว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างเคลียร์แต่ตัวเขาเองก็แสดงความเสียใจครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลที่มันเกิดขึ้นโดยยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็บริสุทธิ์ใจมากๆเต็มความสามารถที่สุดแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจไปกับจังหวะที่เปาโค้ชเนี่ยชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีแล้วตัดสินออกมาได้อย่างเที่ยงธรรมคนอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าเขามี passion ในการทำงานและก็น่าชื่นชมที่ท้ายที่สุดแล้วเขาตัดสินได้ถูกต้องตามกฎและระเบียบเพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดเผยไปสู่สาธารณชนไปสู่แฟนบอลในวงกว้างแล้วก็มันทำให้ทุกคนเนี่ยคิดไปต่างๆนานาคนคิดในมุมที่เป็นไปในแนวทางที่เชิงบวกมันก็มีแต่คนที่คิดไปในแนวทางที่เชิงลบก็มีฮะซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยเพราะเขาก็สามารถที่จะตีความในสิ่งที่ตัวเองได้เห็นได้ฮะซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดก็คือประเมินตัวเองว่าตัวเองทำหน้าที่อะไรอยู่แต่ว่าอันนี้พูดในฐานะที่ชื่นชมนะฮะชื่นชมการตัดสินของทีม วี อาร์ ในวันนั้นที่ตัดสินออกมาได้อย่างถูกต้องยุติธรรมแล้วก็ถูกตามกฎระเบียบ law of the game อย่างชัดเจนส่วนอีกเรื่องนึงครับอย่างที่บอกครับในเกมการท่าเรือที่เปิดบ้านเอาชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ห้าประตูต่อสองเนี่ยมีเคสที่แฮมิลตันซัวเรสครับก็กระโดดหม่งแล้วก็กางศอกครับอยู่ข้างหน้าทางอาลิสสริโฟวิชซึ่งเป็นกองหลังของทางประจวบแล้วก็เหมือนกางศอกครับไปที่บริเวณใบหน้าของทางอลิสซึ่งกรรมการเนี่ยหลังจากที่ไปดู วี อาร์ เสร็จแล้วก็มีการให้ใบแดงครับทางแฮมิลตันซึ่งเคสนี้เมื่อไปดูวิดีโอย้อนหลังไปดู วี เอ อาร์ เนี่ยโอเคมันเข้าข่ายครับว่าเป็นเป็นหนึ่งในสี่เคสที่สามารถตรวจสอบได้ผ่านทาง วี เอ อาร์ นั่นก็คือเป็นเคสของ Direct Red Card ครับก็คือใบแดงโดยตรงและท้ายที่สุดก็เป็นการให้ใบแดงครับกับนักเตะกองหน้าคนสำคัญของทางสิงห์เจ้าท่าแต่ว่าเมื่อเราย้อนกลับไปดูในเกมแรกครับของศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับในเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บุกไปเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่งในเกมวันนั้นมีการกระโดดกางศอกคล้ายๆกันครับโดยคนที่กระโดดขึ้นเพื่อที่จะแย่งมงแล้วก็มีการกางศอกนั่นก็คือโจนาธานโบลินกิฮะกองหน้าของทางบุรีรัมย์ส่วนคนที่กระโดดอีกคนนึงฮะเป็นนักเตะของทางฝั่งโคราชนั่นก็คืออามานี่อากิโนโดฮะกองหลัง ดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เห็นภาพช้าครับทางโบลินกิเนี่ยกระโดดแล้วลงมาถึงพื้นแล้วแล้วก็มีการกางศอกซึ่งผู้ตัดสินในเกมวันนั้นครับนาทีชูสุวรรณได้เดินไปดูที่จอมอนิเตอร์ของ VAR เสร็จแล้วก็เดินมาให้ใบเหลืองครับซึ่งการให้ใบเหลืองนั้นสามารถให้ได้อันนี้ผมโทรคุยกับทางคุณศิวกรภูอุดมหลังเกมวันนั้นถามว่าตอนนี้เนี่ยการตัดสิน direct red card ที่ถูกส่งมาจากทาง VAR เนี่ยพอตัดสินเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะสามารถให้อะไรก็ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกระหว่างให้กับไม่ให้ใบแดงคุณจะไม่ให้อะไรเลยก็ได้ซึ่งวันนั้นครับคุณนาทีเนี่ยให้ใบเหลืองครับเกมวันนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันพอสมควรครับซึ่งหลังจากนั้นก็มีรายการของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินออกมาพูดถึงประเด็นนี้บอกรายละเอียดเลยฮะของกฎระเบียบของการกางศอกของอะไรทุกอย่างสรุปคือวันนั้นผู้ตัดสินตัดสินผิดพลาดต้องเป็นใบแดงแต่เวลามันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วครับสิ่งที่ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินออกมาพูดก็คือมันเหมือนเป็นการตำหนิคนของตัวเองที่ตัดสินผิดพลาดครับแต่สิ่งที่คุณจะห้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลทั้งหมดและพอมันเกิดเคสที่คล้ายๆกันอย่างล่าสุดเนี่ยแฮมิลตันเนี่ยโดนใบแดงผมก็รู้สึกว่ามันก็มีน้ำหนักเพียงพอกับการที่โดนใบแดงแต่พอกลับไปเทียบกับเคสอื่นๆที่ตัดสินผิดพลาดหรือว่าตัดสินไม่ตรงไปตามที่ตามหลักเกณฑ์ของ law of the game มันกลับกลายเป็นว่าเกิดการตัดสินที่ไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนในแต่ละนัดในแต่ละเคสเคสเดียวกันโดยเฉพาะสองอย่างฮะที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาของการตัดสินในประเทศไทยเพราะว่าเคสอื่นๆเนี่ยเข้าไม่เข้าล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าพวกนี้มันมีการตัดสินที่ค่อนข้างชัดเจนจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเส้นที่มันมีอยู่จริงๆการแบ่งเส้นอย่างชัดเจนแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากดุลยพินิจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปตามแบบเดียวกันในทุกๆนัดโดยเฉพาะสองเรื่องฮะนั่นก็คือหนึ่งแฮนด์บอลหรือไม่แฮนด์บอลถ้าจำกันได้ปีที่แล้วก็จะมีเคสของดิเกานะฮะนักเตะของทางบุรีรัมย์ที่เหมือนกับใช้ท่อนแขนด้านบนในการพักบอลทีนี้เนี่ยมันมีการยื่นแขนออกมานิดนึงด้วยตัดสินในสนามเนี่ยไม่มีไม่มีแฮนด์หลังจากนั้นก็มีการพูดว่าตัดสินถูกแล้วแต่ท้ายที่สุดก็ดันมีฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินมาสรุปอีกว่าลูกนั้นจริงๆแล้วแฮนด์แต่ว่ามันเป็นการพูดถึงหลังจากที่เคสเนี้ยมันจบไปนานแล้วถ้าผมจำไม่ผิดก็คือในรายการของ Referee Review ซึ่งเป็นรายการของฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการกางศอกนี่แหละฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจังหวะที่หม่งบอลเนี่ยนักเตะในตำแหน่งแนวรุกเขาจะมองบอลฮะแล้วก็พยายามที่จะหม่งบอลเพื่อพักบอลหรือว่าหม่งบอลเช็ดไปให้เพื่อนและทีนี้เนี่ยจังหวะ body ของคนนะเวลากระโดดหม่งเนี่ยจะกระโดดขึ้นมาตรงๆมันเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องกาง แขนเพื่อทำให้สรีระของตัวเองเนี่ยมัน control อยู่ได้ แล้วก็ทำให้กระโดดเนี่ยสูงกว่าเดิม และทีเนี้ยพอเวลากางแขนเนี่ยนักเตะกองหน้าบางรายเนี่ยสูงกว่า ไม่ได้มองหรอกครับว่าข้างหลังจะมีใครเข้ามา พอไปกระโดดกางปุ๊บมันก็ไปโดนใบหน้าของทางกองหลัง ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมาดูแล้วฮะดุลยพินิจของกรรมการผู้ตัดสินก็ต้องมามีการมีข้อกำหนดให้มันชัดเจนฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบแฮมิลตันโอเคแหละแฮมิลตันก็ผมก็รู้สึกว่าน้ำหนักมันอาจจะเป็นไปได้ในการให้ใบแดงแต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบแฮมิลตันแล้วกองหลังเนี่ยดันหัวหมอขึ้นมาเอาหน้าไปชนศอกทุกลูกทั้งหมดนี้มันจะเป็นใบแดงทั้งหมดเลยหรือเปล่าแล้วมันจะมีอีกไหมครับที่ท้ายที่สุดแล้วตัดสินเป็นใบเหลืองในเกมแล้วฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินก็ต้องมาพูดว่าเฮ้ยตัดสินผิดนะเคสนี้มันจริงๆแล้วต้องเป็นใบแดงแต่ฝ่ายเสียเปรียบอย่างเกมวันนั้นก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ซึ่งเสียเปรียบไปแล้วเพราะว่าเกมมันจบไปแล้วก็ย้อนอะไรกลับมาไม่ได้แล้วอันนี้เราไม่ได้พูดหยิบยกเพื่อที่จะบอกว่าสโมสรไหนได้เปรียบเสียเปรียบแต่เราพูดไปถึงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะดูแลฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินอย่างชัดเจนครับอยากให้มีการพัฒนาฮะพัฒนาผู้ตัดสินให้มีตำแหน่งมีดีกรีที่จะตัดสินได้ดีขึ้นครับคือตอนนี้เนี่ย เรามีผู้ตัดสินที่เป็นระดับฟีฟ่าและก็ฟีฟ่า Elite เนี่ยอย่างชัดเจนเนี่ยจะมีอยู่สามท่านนั่นก็คือคุณศิวกรภูอุดมฟีฟ่า Elite คุณมงคลชัยเพชรศรีนี่เป็นฟีฟ่า Elite สองคนนี้บินไปตัดสินงานที่ต่างประเทศเป็นประจำกับอีกท่านหนึ่งฮะคือคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติคนนี้นี่เป็น เอ เอฟ ซี Elite อยากให้พัฒนาผู้ตัดสินที่มีดีกรีระดับ Elite ของฟีฟ่าระดับ Elite ของ เอ เอฟ ซี ให้เยอะกว่านี้ฮะถ้าเรามีแค่สามคนอย่างนี้เอาแค่ไทยลีกเนี่ยสัปดาห์หนึ่งสิบหกทีมคุณมีแปดคู่แล้วแต่คุณมีระดับ Elite สามคนฮะอีกห้าคนคุณก็เป็นระดับฟีฟ่าธรรมดาหรือว่าระดับอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเทียบกับลีกระดับชั้นนำของโลกอย่างลีกอังกฤษครับซึ่งที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขามีผู้ตัดสินระดับฟีฟ่า Elite ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดเนี่ยราวๆประมาณยี่สิบกว่าคนครับซึ่งเอาสิบคนเนี่ยมาตัดสินลีกสูงสุดได้ทุกสัปดาห์สบายๆใครมีปัญหาร่างกายใครสุขภาพใครมีปัญหาครอบครัวใครจะลางานได้เลยส่วนที่เหลือเนี่ยก็ลงไปตัดสินเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นลีกรองได้ด้วยฝ่ายที่เป็นกรรมการผู้ตัดสิน วี อาร์ เขาก็มีการพัฒนาฮะให้มันมีมาตรฐานดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆซีซั่นแต่ตอนนี้ฮะพอกลับมาดูในเมืองไทยมันอาจจะต้องพัฒนาที่บุคลากรให้มีจำนวนบุคลากรที่มีคุณภาพมีดีกรีระดับที่ เอ เอฟ ซี สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียยอมรับแล้วก็ในระดับที่ฟีฟ่ายอมรับมากขึ้นเพื่อที่จะให้บุคลากรเหล่านี้เราได้ใช้งานในลีกสูงสุดและถ้ามีมากพอเราก็จะได้ใช้งานบุคลากรคุณภาพผู้ตัดสินดีๆในลีกรองและก็ไหลไปถึงลีกล่างฮะซึ่งมันจะทำให้มาตรฐานของการตัดสินในประเทศไทยนั้นดีขึ้นครับสูงขึ้นเป็นที่เที่ยงธรรมในสายตาของแฟนบอลอันนี้เป็นสองเคสที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมนำมารีวิวเคสหนึ่งก็ชื่นชมนะอีกเคสหนึ่งก็ไม่ได้เรียกว่าตำหนิแต่เรียกว่าเราเอามาพูดถึงกันเพื่อให้มันมีการพัฒนาให้ฟุตบอลไทยมันเดินหน้าไปได้ฮะและนี่ก็คือเรื่องราวของรายการ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยฮะทาง YouTube ของ Main Stand Thailand นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เราก็นำเอาเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้น เราไม่ได้ทำให้มันดราม่ายิ่งขึ้นครับ แต่เรานำมาพูดถึงเพื่อพัฒนา กลับมาติดตามรายการ Beyond บอลไทยกันได้ใหม่ครับ ในทุกสัปดาห์กับผมจอยขจรยศโชคธนเศรษฐ์วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ